สรีระ อันกรรมทำให้เป็นนครแห่งกระดูกทั้งหลาย ฉาบด้วยเนื้อและโลหิต เป็นที่ตั้งลงแห่งชรา มรณะ มานะ และมัคคะ พระนางรูปนันทาเป็นพระธิดาของพระเจ้าสุทโธทนะกับพระนางมหาปชาบดีโคตมี เป็นพระกนิษฐภคินีของพระนันทเถระ พระนามเดิมว่านันทา แต่เพราะพระนางมีสิริโฉมงดงามยิ่งนัก พระประยุรญาติจึงพากันเรียกว่ารูปนันทาบ้าง อภิรูปนันทาบ้าง พระรูปกายสวยงามมากจนเป็นที่เลื่องลือว่า ทรงเป็นชนบทกัลยาณีคืองามที่สุดในแคว้น วันหนึ่งพระนางมาปรารภว่าเจ้าพี่ใหญ่ของเรา คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสละสิริราชสมบัติออกผนวชเป็นพระพุทธเจ้าผู้เอกอัครบุคคลในโลก พระราหุลราชโอรสก็ออกผนวชแล้ว เจ้าพี่ของเราคือพระนันทก็ออกผนวชแล้ว แม้พระมารดาของเราก็ออกผนวชเช่นเดียวกัน พระประยุรญาติจำนวนมากออกผนวชแล้ว ในศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นพระญาติของเราประโยชน์อะไรในการอยู่ครองเรือนของเรา เราเองก็ควรจักบวชเช่นเดียวกัน เมื่อดำริดังนี้แล้วพระนางจึงทรงผนวชในสำนักภิกษุณี พระนางทรงผนวชเพราะความเสน่หาในพระญาติหาใช่เพราะศรัทธาไม่ แม้บวชแล้วก็ไม่ประสงค์เข้าเฝ้าพระศาสดาเพราะเกรงว่า จะได้ฟังพระดำรัสพรรณนาความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาของรูป ทั้งนี้เพราะพระนางยึดมั่นอยู่ว่าพระรูปของพระนางนั้นสวยงามน่ารักน่าพอใจ ชาวนครสาวัตถีที่เลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาจะประชุมกันฟังธรรมทุกเวลาเย็น แม้ภิกษุสงฆ์ก็เหมือนกันย่อมไปเฝ้าพระศาสดาเพื่อฟังธรรมทุกเวลาเย็น ทั้งชาวนครและภิกษุณีสงฆ์เมื่อฟังธรรมของพระศาสดาแล้ว ก็อดสรรเสริญพระธรรมเทศนามิได้ ข้อความสรรเสริญพระธรรมเทศนานั้น พระนางรูปนันทาได้ทรงสดับเนืองนิดเสมอมา พระนางทรงดำริว่า คนทั้งหลายชมเชยพรรณนาคุณแห่งเจ้าพี่ของเรานักหนา หากเราจะไปฟังธรรมบ้างแม้พระองค์จะทรงตำหนิเรื่องรูปของเราก็จะทรงตำหนิสักเท่าใดเทียว ถ้ากระไรเราแอบไปกับภิกษุณีทั้งหลายมิให้เจ้าพี่เห็น เราฟังธรรมเสร็จแล้วกลับมา เมื่อตกลงพระทัยดังนี้แล้วจึงตรัสบอกเพื่อนภิกษุณีด้วยกันว่า วันนี้จะไปฟังธรรมด้วย ภิกษุณีทั้งหลายทราบแล้วคิดว่า ไม่เคยมีเลยที่พระนางรูปนันทาจะแสดงความประสงค์ไปฟังธรรมของพระศาสดาวันนี้ประหลาดจริงหนอ เป็นลาภของพระนางแล้ว ที่ได้เข้าเฝ้าพระศาสดา อันหนึ่งเพราะปรารภพระนางนี้พระศาสดาคงจักแสดงธรรมเทศนาอันวิจิตรดังนี้แล้วพาพระนางไป ตั้งแต่เวลาที่ออกจากที่พำนัก พระนางทรงตั้งพระทัยว่าจะไม่ให้พระศาสดาเห็นตน จะหลบซ่อนอยู่ในตอนหลังๆ วันนั้นพระศาสดาทรงดำริว่า วันนี้รูปนันทามาฟังธรรม ธรรมเทศนาอย่างไรหนอ จึงจะเหมาะแก่เธอ ทรงเห็นว่ารูปนันทาเป็นผู้หนักในรูปมีความพอใจในรูปมีเยื่อใยในอัตภาพอย่างรุนแรง การบรรเทาความเมาในรูปนั้นแลเหมาะแก่เธอเหมือนการบ่งหนามด้วยหนาม ท่านกล่าวว่าบุคคลในโลกที่ได้เห็นพระตถาคตแล้ว ไม่เลื่อมใสมีอยู่น้อย เพราะพระองค์ทรงมีพระคุณสมบัติครบถ้วนที่ให้บุคคลเลื่อมใส รักและพอใจ หนึ่งบุคคลบางพวกเป็นรูปปัปปมาณิกา มีรูปเป็นประมาณ คือพอใจในรูปที่สวยงาม เลื่อมใสเยื่อใยในบุคคลที่มีรูปงาม บุคคลจำพวกนี้เมื่อได้เห็นพระสรีระของพระตถาคตอันงาม พร้อมมีพระลักษณะพิเศษ มีพระชวีดุจทองคำ ย่อมเลื่อมใส สองบุคคลบางพวกเป็นโคสัปปมาณิกา มีเสียงเป็นประมาณ คือชอบคนเสียงไพเราะ บุคคลจำพวกนี้เมื่อได้ฟังพระสุรเสียงของพระศาสดาแล้วย่อมเลื่อมใส สามบุคคลบางพวกเป็นลูขับปมาณิกา มีความปอนเป็นประมาณ คือเลื่อมใสในบุคคล หรือภิกษุที่ประพฤติปอนไม่ฉูดฉาดบาดตา บุคคลจำพวกนี้เห็นบริขารมีจีวร เป็นต้นอันมีลักษณะเรียบพื้น ปราศจากความกาววาวของพระศาสดาแล้วย่อมเลื่อมใส สี่บุคคลบางพวกเป็นธรรมปมาณิกา มีธรรมเป็นประมาณ คือเลื่อมใสในบุคคล ผู้มีศีลมีธรรม บุคคลจำพวกนี้ได้เห็นศีลสมาธิและปัญญาของพระศาสดาอันไม่มีใครเสมอเหมือนแล้วย่อมเลื่อมใส พระศาสดาได้ทรงมองเห็นอุปนิสัยของพระนางรูปนันทาว่าเป็นรูปปปมาณิกา ควรจะแสดงธรรมเกี่ยวกับรูป แบบเอาหนามมาบ่งหนามหรือหนามยอกเอาหนามบ่ง จึงทรงเนรมิตรูปหญิงอันสวยงามมากรูปหนึ่งขึ้น ในธรรมสภาอายุประมาณ 16 ปี ให้นุ่งผ้าแดงและประดับด้วยเครื่องอาภรณ์ทุกอย่าง ถือพัด ยืนถวายงานพัดอยู่ใกล้พระองค์ ทรงให้พระนางรูปนันทาเห็นเพียงผู้เดียวเท่านั้น พระนางรูปนันทาเข้าสู่ธรรมสภาพร้อมด้วยภิกษุณีทั้งหลาย ทรงอยู่เบื้องหลังภิกษุณีทั้งหลาย ถวายบังคมพระศาสดาด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ทรงแลดูพระทศพลตั้งแต่พระบาท ทรงเห็นพระสรีระอันวิจิตรด้วยพระลักษณะรุ่งเรืององค์ด้วยอนุพยัญชนะอันพระรัศมีวาหนึ่งห้อมล้อมอยู่ ทรงเห็นพระพักตร์พระศาสดาอันมีสิริแจ่มใสดุจจันทร์เพ็ญและได้ทรงเห็นรูปหญิงหนึ่ง ยืนถวายงานพัดอยู่ที่ใกล้พระศาสดา พระนางทรงแลดูรูปหญิงนั้นแล้วแลดูอัตภาพของตน ทรงรู้สึกพระองค์เหมือนนางกา ซึ่งอยู่ใกล้นางพญาหงส์จำเดิมแต่ได้เห็นรูปของหญิงเนรมิตนั้นแล้วพระทัยของพระนางถูกความงามแห่งสรีระนั้นดึงดูดไปแล้วหมดสิ้น พระนางทรงรำพึงว่า หญิงนี้มีผมงามหน้าผากของเธอก็งาม เป็นต้น พระนางได้มีจิตเสน่หาในรูปนั้นอย่างรุนแรง พระศาสดาทรงทราบว่าพระนางรูปนันทามีความพอพระทัยในรูปนั้นอย่างลึกซึ้ง อันความงามแห่งรูปนั้นครอบงำแล้วมีพระประสงค์จะให้พระนางเห็นความแปรปรวนแห่งรูปจึงทรงบันดาลให้รูปนั้นแปรจากอายุ16 ปีย่างเข้าวัยที่20พระนางรูปนันทาทอดพระเนตรแล้วมีจิตเบื่อหน่ายหน่อยหนึ่งว่ารูปนี้แปรไปแล้วไม่เหมือนรูปก่อนเลย พระศาสดาทรงทราบวารจิตของพระนางแล้วจึงทรงบันดาลให้รูปหญิงนั้นแปรเปลี่ยนเป็นหญิงคลอดบุตรครั้งเดียวหญิงวัยกลางคนหญิงแก่หญิงแก่คร่ำคร่าเพราะชราแม้พระนางก็เบื่อหน่ายโดยลำดับ พระนางได้เห็นหญิงนั้นแปรรูปเป็นคนแก่มากฟันหักผมหงอกหลังโกงซี่โครงเหมือนกลอนเรือน มีไม้เท้ายันข้างหน้างกงันอยู่พระนางทรงเบื่อหน่ายเหลือเกิน พระศาสดาทรงบันดาลให้หญิงนั้นอยู่ในสภาพคนเจ็บนางทิ้งไม้เท้า และพัดใบตาลร้องเสียงครอม ล้มลงที่พื้นจมลงในกองอุจจาระปัสสาวะของตนกลิ้งเกลือกไปมา พระนางรูปนันทาเห็นแล้วความเบื่อหน่ายเพิ่มพูนขึ้นโดยลำดับ พระศาสดาทรงบันดาลให้พระนางเห็นหญิงนั้นตาย ศพพองขึ้นหนอนและหมู่หนอนไหลออกจากปากแผลคือทวารทั้งเก้าฝูงสัตว์มีกาเป็นต้นสูงแย่งกันกิน เมื่อได้เห็นดังนั้นพระนางทรงสลดสังเวชพระทัยว่าหญิงนี้แก่เจ็บและตายในที่นี้เอง ความแก่ความเจ็บและความตายจักมาถึงอัตภาพของเราอย่างนั้น เหมือนกันเป็นแน่แท้ ลำดับนั้นพระนางได้ทรงเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาของอัตภาพทั้งปวง ภพทั้งสามปรากฏแก่พระนางประดุจกองเพลิงใหญ่เผาลนอยู่ ทรงเห็นสรีระประดุจซากศพที่เขาผูกไว้ที่พระศอจิตมุ่งดิ่งต่อกรรมฐาน พระศาสดาทรงทราบวารจิตของพระนางแล้ว ทรงใคร่ครวญว่าอาจหรือไม่หนอที่พระนางจักทำที่พึ่งแก่ตนด้วยตนเองโดยยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาแล้วบรรลุมรรคผล ทรงทราบว่าพระนางไม่อาจทำได้ พระองค์ยังจำเป็นต้องช่วยต่อไปจึงแสดงพระธรรมเทศนาอันเหมาะแก่พระนางในขณะนั้นว่า ดูก่อนนันทาเธอจงดูกายนี้อันมีกระดูกเป็นโครงอาดูรไม่สะอาดเปื่อยเน่ามีน้ำไหลเข้าไหลออกอยู่เสมอแต่เป็นที่ปรารถนานักของคนเขา ดูก่อนนันทาสรีระของเธอนี้ฉันใดสรีระของหญิงนั้นก็ฉันนั้น สรีระของหญิงนั้นฉันใดสรีระของเธอนี้ก็ฉันนั้น เธอจงเห็นธาตุทั้งหลายเป็นของว่างเปล่าอย่ากลับมาสู่โลกนี้อีกเมื่อเธอคลายความพอใจในภพได้แล้วจักเป็นผู้สงบเที่ยวไปในโลก พระนางส่งกระแสจิตไปตามพระธรรมเทศนาได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว พระศาสดามีพระประสงค์จะอบรมวิปัสสนาเพื่อมรรคผลทั้งสามที่เหลือแก่พระนางจึงตรัสสุญญตกรรมฐานมีในว่า นันทาเธออย่าทำความเข้าใจว่าสาระในสรีระนี้มีอยู่เพราะสาระในสรีระนี้แม้เพียงเล็กน้อยก็ไม่มี สรีระนี้อันกำยกกระดูก300ท่อนขึ้นสร้างให้เป็นนครแห่งกระดูกทั้งหลาย ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาแปลได้ความว่า สรีระ อันกรรมทำให้เป็นนครแห่งกระดูกทั้งหลาย ฉาบด้วยเนื้อและโลหิต เป็นที่ตั้งลงแห่งชรา มรณะ มานะและมัคคะ เมื่อจบพระธรรมเทศนาพระนางรูปนันทาได้บรรลุพระอรหัตผล เมื่อพระนางสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว เป็นผู้มีความชำนาญพิเศษ ในการเพ่งด้วยฌาน ด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องพระนางไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้เพ่งด้วยฌานหรือผู้ทรงฌาน จากหนังสือทางแห่งความดีเล่มที่3อ้างอิงจากพระไตรปิฎกเล่มที่25อันหนึ่งพระอรรถกถาจารย์อธิบายพระคาถาในบทนี้ว่า เหมือนอย่างว่าชนทั้งหลายให้ยกไม้ทั้งหลายขึ้นเป็นโครง เอาเถาวัลย์ผูกแล้วฉาบด้วยดินเหนียวทำให้เป็นเรือนภายนอกกล่าวคือนคร เพื่อประโยชน์แก่การตั้งปุพพนชาติและอปารณชาติเป็นต้นลงฉันใดแม้สรีระนี้ที่เป็นไปในภายในก็ฉันนั้น อันกำยังกระดูก300ท่อนให้ยกขึ้นแล้ว ทำให้เป็นนครอันเส้นเอ็นดึงรัดไว้ฉาบทาด้วยเนื้อและโลหิต หุ้มห่อด้วยหนัง เพื่อประโยชน์แก่การตั้งลงแห่งชราซึ่งมีความทรุดโทรมเป็นลักษณะแห่งมัจจุซึ่งมีความตายเป็นลักษณะ แห่งมานะซึ่งมีความเมาเพราะอาศัยความถึงพร้อมด้วยความระหงเป็นต้นเป็นลักษณะ และแห่งมัคคะมีการทำกรรมที่เขาทำดีแล้ว ให้ฉิบหายเป็นลักษณะ เพราะอาพาธอันเป็นไปทางกายและทางใจเห็นปานี้นั่นแลตั้งลงแล้ว ในสรีระนี้นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรอะไรที่เข้าถึงความเป็นของจะพึงถือเอาได้ ดังนี้แหละ